สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่นะคะทำนายดวงกันให้กับคุณคนที่เกิดราศีเมษนะคะ ลัคนาเมษนะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภนะคะ เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอให้พี่ไพ่สำรับนี้เป็นคนบอก เป็นคนเล่าเรื่องให้กับคุณคนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะตรงเป็นบางเรื่อง บางคนอาจจะตรงทุกเรื่องเลยนะคะ แต่เราเชื่อว่าไพ่ทาโร่มีเมจิกอยู่ในตัวเนอะ ใครที่ได้เข้ามาดูเข้ามาชมคลิปนะคะ คลิปนั้นเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องราวของคุณนะคะ มาใช้วิจารณญาณในการอ่านไพ่นะคะ เราขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษนะคะ มาดูกันว่าช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรและกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะ ใครอยากอ่านไพ่ติดต่อเรานะคะ ก็ติดต่อได้ทางไลน์นะจ๊ะ รายละเอียดค่าครูเราทิ้งเอาไว้ที่ใต้คลิปให้แล้วนะคะ มา มาใบแรก เก้าถ้วย ช่วงนี้มีความสุขอ่ะ มีความสุข มีความสำเร็จนะ มีทรัพย์สิน เนาะ มีการแบบได้มาซึ่งความสุข ความสุขแบบ ถาโถมเข้ามาหาคุณเลยอ่ะ เป็นช่วงของการกินอิ่มนอนหลับ มีความสุขเนาะ ได้สังสรรค์ ได้ปาร์ตี้ ได้กินดื่ม ได้พบเจอกับเพื่อนฝูง ได้เจอเจอกับสิ่งที่ประสบความสำเร็จ ได้มีทรัพย์สินเงินทองมากมายเห็นไหม ไพ่เก้าถ้วยสำรับเนี้ยมันจะเหมือน หีบมหาสมบัติ ความสุขที่มาจากทรัพย์สินมาจากสมบัติมาจากความสำเร็จที่คุณกำลังจะได้รับเนาะ ตอนนี้มีความสุขดีนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ มาเราไปต่อ ใบแรกก็ดีงาม เลิศ เลิศมากๆ ราศีเมษลัคนาเมษนะคะ เก้าถ้วยนะคะ หรือช่วงนี้อาจจะได้เจอเจอสังสรรค์ปาร์ตี้หรือมีความรักเข้ามาให้เลือกก็ได้ อาจจะเป็นลักษณะของเพศที่สามก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของการได้มาซึ่งทรัพย์สมบัตินะคะ การได้มาซึ่งความสุขความสำเร็จนะคะ ในช่วงนี้นะ Queen of Cup Queen of Cup เป็นลักษณะของความวิตกกังวลนะคะ มีเรื่องอะไรบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ภายในใจลึกๆ คุณเองอาจจะเป็นคนที่มี sixth sense เซนส์แรง เซนส์แม่นช่วงนี้นะคะ หรือคุณเองอาจจะเป็นคนที่ มีคนมาขอคำปรึกษาต้องแนะนำให้คำปรึกษากับคนนี้คนนั้นคนนู้นอยู่ตลอดเวลา บางทีเราก็เก็บเอาคำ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 เขาเรียกว่าอะไร คำคำปรึกษาของคนอื่นอะ ที่เราแนะนำไปแล้วเนี่ยบางทีเราเก็บเอามาคิดมากนะคะ ช่วงนี้เหมือนวิตกกังวลเรื่องอะไรบางอย่างนะคะเป็นความกังวลใจอยู่ลึกๆนะคะแต่ช่วงนี้คุณดูเป็นลักษณะของคนที่มีเสน่ห์พรที่คุณขอสิ่งที่คุณอธิษฐานเอาไว้นะคะกำลังจะสำเร็จผลเร็วๆนี้นะคะ อือหือคิงมาพร้อมกับควีน บางคนได้มีโอกาสได้พบเจอกับคนที่เป็นคู่นี่ไพ่คู่นะเนี่ย King of Cup Queen of Cup นะคะเขาเป็นคู่กันเขามาพร้อมความสุขมาพร้อมทรัพย์สมบัติมาพร้อมความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของความรักมีความรักเข้ามาให้เลือกคุณได้เลือกแล้วนะคุณได้เลือกเอาคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขเข้ามาในชีวิตช่วงนี้เป็นลักษณะของความความอิ่มเอมใจนะคะอาจจะมาจากคู่ครองคนรักอาจจะมาจากคนใกล้ตัวถ้าไม่เป็นคู่ครองคนรักอาจจะเป็นคนนี้เป็นคนที่อายุมากกว่าเรานะคะเป็นคนที่ ผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่มากกว่าเราเป็นผู้ใหญ่ที่อบอุ่นใจดีเป็นโอป้าเนอะ ถ้าเป็นถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วเขาเป็นผู้ชายที่เข้ามาคนนี้ King of Cup เป็นลักษณะของคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วเป็นพ่อม่ายนะคะแต่เขาเป็นคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของความรักเขาสามารถจะแนะนำ ปรึกษา เรื่องใดๆที่เราติดขัดมีปัญหาเขาสามารถจะทำให้ทุกๆอย่างมันราบรื่นขึ้นหรือไม่ช่วงนี้เนาะสถานการณ์ถ้าเป็นในเรื่องของสถานการณ์ถ้าไม่ใช่ตัวบุคคลเนาะ สถานการณ์เรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานเงินอะไรที่มันเคยติดขัดต่อจากนี้มันจะราบรื่นสำเร็จนะคะ เรียบร้อย มากขึ้นนะคะ มาไปกันต่อนะราศีเมษลัคนาเมษนะคะ อือหือ The Magician Magician เนาะปาฏิหาริย์เรื่องราวดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เทวดาให้พรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรในคุณที่คุณในสิ่งที่คุณขอสิ่งที่คุณหวังกำลังจะสมความปรารถนาคุณมีเกณฑ์ได้ขยับขยายเติบโตเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์ได้พบเจอความรักแบบรักแรกพบเจอแบบไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะคุณเป็นคนที่มีความรู้นะชอบเรียนรู้อะไรอยู่เรื่อยๆต่อเนื่องแบบเขาเรียกอะไรเป็นคนที่เรียนรู้อะไรไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะอืมชอบเรียนรู้นู่นนี่นั่นตลอดเวลาเรียนรู้เร็วเรียนรู้ไวและช่วงเนี้ย คำพูดของคุณน่ะที่คุณพูดคุณเจรจากับคนอื่นน่ะมันเหมือนมีเสน่ห์คำพูดมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้พูดดีพูดดีคิดดีพูดแต่สิ่งที่ดีๆให้เข้าตัวอย่าพูดให้ร้ายใครนะคะ พูดเรียกทรัพย์พูดเรียกโชคการเจรจาของคุณในช่วงนี้จะดีมากนะคะ มีแต่คนรักคนเมตตานะคะ มีเกณฑ์ได้ประสบความสำเร็จเนาะงานเงินความรักมีโชคด้วยนะ Magician เนี่ยมีโชคมีโชคลาภกำลังจะเข้ามาในเรื่องของการเงินนะคะแต่ช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของอาการหลงหลงลืมลืมนะคะเพราะ The Magician เขาเป็นคนที่มีความรู้รู้ลึกรู้หลายอย่างรู้ดินน้ำลมไฟรู้หมดเขาจะแบบ คือรู้แตกหลายแขนงเนี่ยบางทีเขาจะเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วว่องไว เนาะก็อาจจะหลงลืมไปบ้างเนาะ ได้นู่นลืมนี่ลืมนั่นอะไรประมาณนี้นะคะ อือหือ Two of Cups ใครอธิษฐานขอพรเอาไว้ในเรื่องของความรักแน่เลยอ่ะเนี่ยมันมีไพ่สองถ้วยขึ้นมาแล้วมีไพ่คู่ขึ้นมาคุณมีเกณฑ์ได้พบเจอกับรักคนนี้เป็นรักแท้เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า คู่บุญคู่บารมีเนาะเป็นลักษณะของคนที่เป็นกัลยาณมิตรก็ได้เป็นคู่ชีวิตก็ได้เนาะเป็นคนถ้าเป็นเพื่อนเนาะก็จะเป็นกัลยาณมิตรคนที่ให้คำปรึกษา ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำ กับเราได้เป็นอย่างดี หรือถ้าคุณคิดในเรื่องของการ ถ้าคุณมีงานประจำเนาะอยากทำอะไรที่เป็นรายได้ที่สองเนาะเนี่ยเป็นลักษณะของรายได้ที่สองที่จะเข้ามาเพิ่มเข้ามาต่อยอดในเรื่องของรายได้ในครอบครัวก็ดีก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการงานที่จะต้อง เป็นตัวกลางอ่ะเป็นตัวกลางในการติดต่อ ในการประชาสัมพันธ์หรือติดต่อหน่วยงานอื่นๆเนี่ยเนี่ยคุณจะทำได้ดีนะคะก็มีคนรักด้วยนะคะมีคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ มาไปต่อนะ หรืองานอะไรที่เป็นเป็นตัวแทนเป็นการเป็นสื่อกลางเป็นการติดต่อประชาสัมพันธ์เนี่ยที่มันเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะมันจะเป็นผลดีกับคุณในระยะต่อต่อไปจากนี้นะคะ อือหือเก้าเหรียญ เก้าถ้วยเก้าเหรียญนะคะ เงินเนาะเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองถ้าคุณเป็นคนโสดนะคนนี้เขาเป็นลักษณะถ้าเป็นผู้หญิงที่เป็นโสดเนาะสวยโสดและรวยมากช่วงนี้มีเงินมีเงินที่หามาจากสองมือสองขาของตัวคุณเองนะคะคุณเป็นคนไม่ค่อยพึ่งคนอื่นคุณเป็นคนต้องออกแรงทำงานแล้วได้เงินเงินเยอะเงินมากนะช่วงนี้อาจจะ ได้เงินมาเก็บเกี่ยวเงินใช้เงินบำรุงความความสุขให้กับตนเองอยากกินก็กินอยากช็อปก็ช็อปอยากเที่ยวก็เที่ยวเพราะเราหาเงินมาจากความเหนื่อยยากของตัวเองนะคะ ช่วงนี้อยากถ้าอยากทำอะไรเสริมเนาะรายได้เสริมที่คุณทำแล้วจะสำเร็จจะดีเนาะช่วงนี้อาจจะเป็นลักษณะของการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับพืชพันธุ์ธัญญาหารออร์แกนิกต้นไม้แบบนี้จะดีนะคะผลไม้แบบนี้จะดีนะคะผลิตภัณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับ ต้นไม้หรือผลไม้เนี่ยช่วงเนี้ยเนาะผลไม้จะดีนะคะ ไปต่อนะ อือหือสามดาบมาทำไมเอ่ย อ่าสามดาบมันเป็นลักษณะของความวิตกความกังวลเหมือนคุณเองอาจจะเคยผ่าน ผ่านประสบการณ์ไม่ค่อยดีในเรื่องของความรักเนาะเคยเจอเจอกับรักสามเศร้าเราสามคนเนาะหรือกำลังจะเกิดขึ้นนะคะถ้าไม่ใช่รักสามเศร้าเราสามคนช่วงนี้ให้ระมัดระวัง คนข้างตัวคนข้างกายคนที่ทำงาน ใส่ร้ายให้ร้ายป้ายสีนินทาลับหลังนะคะหรือถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพนะคะ อืมระมัดระวังอะไรที่เกี่ยวข้องกับหัวใจความดันเนาะ ไปต่อนะถ้าคุณเป็นคนมีคู่แล้วก็ อืมเขาเรียกว่าอะไรอาจจะมีบ้างอะเนาะอาจจะมีหรือไม่มีมันแล้วแต่คนต้องมาเจาะวิเคราะห์กันเป็นคนๆไปนะคะไม่ใช่ว่าดูแล้วไปไม่สบายใจเนอะเพราะอันนี้ถ้าอ่านตามตรงอ่ะไพ่สามดาบมันเป็นลักษณะของบุคคลที่สามรักสามเศร้าเราสามคนเนาะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ให้ไประวังในเรื่องของการถูกนินทาว่าร้ายหรือเรื่องของสุขภาพนะคะ หรืออาจจะเป็นความวิตกความกังวลเนี่ยเพราะมันขึ้นอยู่กับความกังวลที่คุณอ่ะกลัวกลัวไปเองคิดไปเองหรือเปล่านะคะ อือหือแปดถ้วยแปดถ้วยเป็นลักษณะของการเดินทาง เดินทางห่างบ้านห่างครอบครัวห่างคนรักนะคะเดินทางออกจากจุดเดิมถ้วยหมายถึงความรักใช่ไหมแต่คุณหันหลังให้ความรักแล้วคุณก็เดินไปข้างหน้าข้างหน้ามันมีแสงสว่างรออยู่คุณอาจจะเดินไปหาสองถ้วยของคุณตรงนี้ก็ได้คุณอาจจะเคยเป็นคนที่มีประสบการณ์ไม่ค่อยดีแล้วก็หันหลังให้กับความรักที่มันผิดพังพลาดไปแล้วเนี่ยหันหลังไปหาหันหลังแล้วก็เดินออกไปหาสองถ้วยตรงนี้มันคือแปดใช่ไหมบอกอีกสองเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอืม ขอให้คุณหาสองถ้วยของคุณเจอนะคะ ขออีกสองใบช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์เดินทางก็ได้เนาะ อ่ะหกห้าคาถานะคะ ห้าคาถาช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ให้ระมัดระวังในเรื่องของคนคนเยอะเรื่องเยอะเอกสารเยอะคนมากมากคนมากความต้องเจอเจอกับคนหมู่มากที่มีแบบมากหน้าหลายตาหลายความคิดเนาะอาจจะต้องถกเถียงถกเถียงกันให้เพื่อเกิด ข้อสรุปอะไรบางอย่างนะคะแต่เรารู้ก่อนเราเตรียมรับมือได้นะคะก็อย่าใช้อารมณ์ใช้เหตุผลเยอะๆนะคะไม่งั้นจะมีมีเกณฑ์ของการปะทะคารมบ้างนะคะ The Strength The Strength ไพ่ประจำราศีสิงห์เนาะ The Strength เป็นลักษณะของคนที่อึดสู้อดทนฉลาดชัดเจนนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณเป็นหญิงเก่งหญิงแกร่งเป็นคนค่อนข้างสายลุยเนาะเป็นลักษณะของคน แมนแมนลุยลุยหน่อยนะคะอืมแต่ถ้าเป็นเป็นลักษณะทั่วไปเป็นผู้ชายเนาะช่วงเนี้ย ไพ่ใบเนี้ยมันเป็นลักษณะของคนที่ อึดสู้แข็งแกร่ง รับได้ทุกสถานการณ์ต่อสู้ได้ทุกอย่างแต่ว่าในเรื่องของการเจรจาการพบเจอผู้คนเนี่ยเนี่ยเจอผู้คนมากหน้าหลายตาเอกสารงานเยอะคนเยอะวุ่นวายช่วงนี้ให้ระวังเอกสารผิดพลาดตกหล่นนะคะหรือในลักษณะของการเจรจาการที่จะต้องติดต่อประสานงานหรือเป็นตัวกลางอะไรบางอย่างเนี่ย ให้ใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะพี่ไพ่แนะนำแบบนี้ให้ใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนของตนเองออกมานะคะแล้วจะมีผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตานะคะและการเจรจาจะราบรื่นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะโอเคนะราศี เมษลัคนาเมษนะคะขอให้ทุกคนสำเร็จสมหวังได้เจอกับความสุขความรักทรัพย์สินความอุดมสมบูรณ์ความมั่งมีสีสุขนะคะอะไรที่ ติดขัดมีปัญหาถ้าคิดว่าพี่ไพ่มาบอกมาเตือนเพื่อให้เราเตรียมตัวรับมือก็รับได้ก็รับไปพิจารณารับไม่ได้ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะรับไปแต่พลังงานดีๆพอนะคะ The Magician เนอะอัศจรรย์ปาฏิหาริย์เรื่องราวดีๆสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะวันนี้เราขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะใครเพิ่งเข้ามารับชมใหม่เรารบกวนนะคะกดติดตามช่อง Magic Tarot by Kitty ให้ด้วยนะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับแม่หมอนะคะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ